มาครับนี่ยังไม่ใช่คลิปอัปเดตตัวเต็มนะครับเป็นแค่อัปเดตโหมดเฉยๆนะนี่จะเป็นโหมดใหม่นะครับทุกคนมาดูกันนะอันนี้คือผมทำพิเศษเพิ่มเติมไปนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูรายละเอียดนะครับมาดูวิดีโอกันก่อนเนาะ นี่นะครับจะมีผู้เล่น6คนนะ แล้วก็วิ่งทุกคนถ้าใครเคยเล่น Tales Runner นะครับอารมณ์นี้เลยนะ Tales Runner ชัดๆเลย ถึงจะบอกบ่งบอกถึงอายุแต่มันก็น่าจะใช่ Tales Runner Tales Runner ทุกคน รายละเอียดนะครับไม่ต้องห่วงนะผมจะอธิบายไว้ในอีกจบคลิปนี้นะครับจบคลิปนี้ปุ๊บผมจะอธิบายไว้อยู่นะครับรายละเอียดแบบเต็มๆเลยนะ แต่เรามาดูวิดีโอ teaser กันก่อนครับ เห็นไหมทุกคนมี6คนนะ แล้วก็มีเชือกคาวบอยด้วยนะโอ้โหยิงปืน stun เข้าที่1เรียบร้อยครับประมาณนี้เลยนะไปดูรายละเอียดกันดีกว่าครับแล้วมาครับกับเรื่องที่ทุกคนอาจจะรู้แล้วนะซึ่ง <laughs> นั่นแหละครับผมหลับนะผมเลยแบบไม่ได้ทำเรื่องนี้แต่ว่ามาครับเราพูดกันดีกว่าเนาะคือโหมดใหม่นะครับโหมดใหม่อะชื่อว่าโหมดอะไรโหมดฝันร้ายไล่เงานะครับในโหมดนี้นะครับจะมาในวันที่ 21 มกราคมนะครับซึ่งจะมีของรางวัลให้ด้วยนะอย่างที่เห็นกันเลยนะครับแต่วันที่ 21 นี้คือเข้าเซิร์ฟจีนนะครับไม่ใช่เข้าเซิร์ฟเราและยังไม่รู้ว่าจะเข้าเซิร์ฟเราหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะเข้าแหละและชื่อฝันร้ายไล่ล่าเงานะครับเป็นแค่ชื่อที่แปลมายังไม่ชัวร์นะครับอย่าเพิ่งเชื่อนะทำไมผมต้องมาย้ำอะไรแบบนี้ก็ไม่รู้นะนี่จะเป็นเนื้อเรื่องนะครับผมเอามาจากเพจแก๊งมันเผาแปลมันถ้ามีอะไรผิดพลาดก็นั่นแหละครับ โยนขี้ให้เขาทำไมล่ะนี่นะครับเรามาพูดถึงเนื้อเรื่องกันดีกว่านะครับอ่ะผู้ที่หลงเข้ามาในความฝันยามราตรีเนี่ยครับจะถูกจับไว้โดยแม่งูโดยเขาจะให้คนเหล่านั้นนะครับเข้ามาอยู่ในดินแดนแห่งความฝันที่เขาได้สร้างและถักทอเอาไว้โดยผู้คนที่หลงทางเข้ามาเหล่านั้นจึงจะถูกเธอทดสอบความไวความโชคดีและพละกำลัง ถ้าใครไม่ผ่านการทดสอบเนี่ยครับจะถูกกาฝากของเธอเนี่ยทรมานไม่รู้จบรู้สิ้น ฮะนะโดยวิธีเล่นนะครับข้อแรกเนาะโดยโหมดนี้นะครับจะแบ่งออกเป็น6คนเนาะก็นั่นแหละครับผู้เล่นเนี่ยครับต้องไปให้ถึงเส้นชัยแต่การไปให้ถึงเส้นชัยเนี่ยครับมันไม่ได้เดินแบบเป็นทางตรงนะมันมีกับดักมากมายที่รอคอยเราอยู่ครับจากแม่งูที่มาวางเอาไว้เนาะข้อที่2นะครับเราเนี่ยครับต้องวิ่งไปในทางที่เขากำหนดไว้ให้ครับโดยจะวิ่งเป็น2รอบนะถ้ามีใครคนไหนคนหนึ่งนะครับวิ่งครบ2รอบและเข้าเส้นชัยเป็นที่1มันจะมีเวลานับถอยหลังคือ20วินะครับถ้าหมด20วินั้นเกมก็จะจบลงครับคล้ายๆกับเกมวิ่งแข่งที่เราเคยเล่นกันนั่นแหละทุกคนเราประมาณนั้นแหละข้อ3ครับในการแข่งขันเนี่ยครับจะมีได้สูงสุดคือ6คนนะจะแบ่งออกเป็นแบบทีมและแบบเดี่ยวนะครับแบบเดี่ยวเนี่ยครับจะนับตามเวลาที่เราเข้าเส้นชัยเลยนะคือใครเป็นที่1ก็จะที่1ไปเลยใครเป็นที่2เข้าที่2ก็ที่2ไปแต่แบบทีมเนี่ยครับจะแบ่งออกเป็นทีมละ2คน ถ้าใครเข้าเส้นชัยเนี่ยครับสมมุติว่าเพื่อนของเราเนี่ยเข้าที่ 1 แต่เราเนี่ยครับเข้าที่ 6 เวลาและอันดับเนี่ยครับมันก็จะถูกเฉลี่ยนะอะไรประมาณนั้นนะครับถ้าใครเคยเล่น Tom and Jerry โหมดทีมก็นั่นแหละเหมือนกันนั่นแหละข้อ 4 นะครับตัวละครผู้รอดชีวิตทุกคนเนี่ยสามารถลงแข่งได้นะไม่ว่าจะเป็นเมอร์เซนคนป่าตัวอะไรเนี่ยครับสามารถลงได้หมดนะแต่เราเนี่ยครับจะไม่สามารถใช้ไอเทมของตัวละครเหล่านั้นได้นะและความไวในการข้ามหน้าต่างข้ามแผ่นไม้การเดินนะครับจะเท่ากันหมดและมาถึงเรื่องไอเทมนะครับหลายคนจะถามว่าเอ้าแล้วโหมดนี้ไม่สามารถใช้ไอเทมได้เหรอใช้ได้ครับเพียงแต่ตัวละครเนี่ยเวลาที่เราเอาไปเล่นเนี่ยมันจะไอเทมติดตัวเนี่ยมันจะไม่ตามไปด้วยแต่เขาจะมีไอเทมแบบสุ่มให้ครับอย่างข้อ 1 เลยนะ ข้อ 1 ของไอเทมนะครับจะมีไอเทมแบบสุ่มให้เราเนี่ยครับสามารถกดรับได้เนาะ2นะครับไอเทมเนี่ยจะมีอะไรบ้างล่ะไอเทมแบบสุ่มนะครับจะมี 1 เลยนะปลอกแขนเมอร์เซนปืน Coordinator แส้แส้นี้น่าจะเป็นของคาวบอยครับแล้วก็แม่เหล็กของนอร์ตันระเบิดควันโล่ของเอมม่าและไอเทมอื่นๆอีกมากมายนะครับต้องรอดูนะโหมดนี้จริงๆผมว่ามันน่าสนุกนะและข้อ3นะครับเราเนี่ยครับสามารถมีไอเทมได้สูงสุดคือ2ช่องนะคล้ายๆโหมด 8v2 นั่นแหละทุกคนอ่ะอารมณ์ประมาณนั้นเลยแล้วถ้าเราหยิบอันไหนเนี่ยอันนึงก็จะถูกแทนที่ สบายสบายข้อนี้ชิวๆทุกคนน่าจะเข้าใจกันและเรื่องด่านนะครับด่านนะครับก็อย่างเช่นอย่างที่เราเห็นเลยนะด่านต่างๆนะครับจะถูกปรับใหม่นะอย่างเช่นอ่ะอันนี้ผมว่าน่าจะเป็น map สวนสนุกนะก็จะถูกแม่งูเนี่ยครับปรับเปลี่ยนเอาจริงๆก็ทีมงานนั่นแหละทีมงานก็จะปรับเปลี่ยนนั่นปรับเปลี่ยนนี่ และ ข้อ2นะครับเหมือนว่าจะมีผู้ล่าเนี่ยครับหรือว่า hunter เนี่ยแอบมาทุกๆตานะไม่ว่าจะเป็นหมอกแจ็คหรือว่าหนวดของฟิชเตอร์นะครับปลาหมึกนั่นแหละก็ประมาณนี้ครับจะเข้าเซิร์ฟทดสอบก็คือวันที่15นะครับวันนี้วันที่14ตอนที่ผมอัดอยู่นะก็หวังว่าทุกคนจะชอบใจคลิปนี้นะครับแล้วก็จะชอบโหมดนี้เนาะแต่จะชอบไม่ชอบก็ลองดูอีกรอบนึงนะคลิปนี้ผมน่าจะทำพร้อมกับคลิปอัปเดตนะครับแต่ทำไปเดียวๆเนี่ยโอ้โหไม่ทันใช้ว่าจะช่องก็แล้ว <laughs> โอ้ตอนนี้อากาศเย็นมากครับทุกคนเดี๋ยวขอดูกี่องศาเนี่ยโอ้โหทุกคน14องศามือผมนี่แข็งไปหมดแล้วเนี่ยและนั่นแหละครับอย่าลืมแชร์ต่อบอกต่อเพื่อนด้วยนะ